ฮัลโหลมาสวัสดีกันยามเย็นๆนะคะ ลูกค้า มาเจอกันกับพื้นนะคะ หน้า7นะคะ ลูกค้า หน้า7ซึ่ง ยาวๆสวยๆเลยนะคะช่วงนี้หน้า7จะมีเยอะที่สุดเลยมั้งเนี่ย หน้า7กับหน้า9น่าจะมีเยอะๆเท่าๆกันนะคะ หน้า7นะคะ ความยาวสูงสุดก็คือ15ศอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหน้า7นะคะ15ศอก12ศอกแล้วก็มา8ศอก9ศอกนะคะ10ศอก11ศอก8ศอกนะคะ ลูกค้านะ7ศอกนี่เลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มา6ศอกนะคะนี่นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่5ตรงนะคะ ลูกค้า1ตรง2ตรง3ตรง4ตรง5ตรงนะคะสำหรับหน้า7นะคะ มีทั้งหมด5ตรงนี่เลยนะคะเท่าที่เห็นนี่เลยนะคะนี่นะคะ1 2 3 4 5นี่เลยนะคะ หน้า7เดี๋ยวนิชาจะมาจัดโปร ถูกตาแตกให้อีกแล้วนะคะท่านนะคะสำหรับหน้า7นะคะ ความหนานะคะ ความหนาเรามาดูความหนาเลยอันดับแรก4เซนนะคะมีนะคะ4เซนแต่มันไม่ได้มีทุกแผ่นนะคะ ลูกค้า คือมีค่ากันนะคะ ลูกค้านะ นี่ค่ะเนี่ยนะคะ4เซน ส่วนมาก7ศอกน่าจะหนาอยู่ที่4เซนนะคะนี่7ศอกน่าจะหนาอยู่ที่4เซนอยู่5-6ตัวนี้นะคะ นอกนั้นก็คือ8ศอกก็คือ3เซนกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ3เซนกว่าๆ6ศอกก็จะมี4เซนบ้างนะคะ คือหน้า7ชุดนี้ค่อนข้างจะ หนา4เซนก็น่าจะเป็น10ตัวแหละนะคะ ลูกค้า นอกนั้นก็คือ หนา3เซนนะคะ แล้วก็3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้าอย่างนี้นะคะ ความหนาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า เพราะแบบเรารื้อมาหลายหลังเนาะมันก็จะ ความหนาก็จะไม่เท่ากันนะคะนี่นะคะ ความหนาก็คือเกือบ4เซนก็มีนะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้า7ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ลูกค้าจะมีทั้งหมดอยู่ที่9เกือบ10ยกนะคะ 9.8 นะคะ ลูกค้าเกือบ10ยกนะคะสำหรับหน้า7ซึ่ง เดี๋ยวนิชามาจัดโปรนำเสนอขาย ยกละ 22,000 นะคะ ลูกค้าสำหรับหน้า7นะคะ ยกละ 22,000 ถูกตาแตกเลยนะคะ ลูกค้า 22,000 ทั้งหมดมีเกือบ10ยกนะคะ ลูกค้า รวม5ตรง มีอยู่ที่184แผ่นนะคะ นิชาขายอยู่ที่ 22,000 9.8 ยกก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 216,300 นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ คือรวมหมดนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดเหมาตรงซื้อไปหมดเลยคือเหมาหมดเลยนิชาลดอีกนะคะ ลูกค้าลดอีก เหลืออยู่ที่ 210,000 นะคะ ลูกค้า เหลืออยู่ 210,000 คือลดกันไปเลย 6,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ก็เท่ากับลูกค้าจะได้ซื้อยกละประมาณ 21,000นะคะ ลูกค้า21,000นิดๆนะคะ21,000นิดๆเองนะคะ ลูกค้านะสำหรับหน้า7แต่ว่าลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้เยอะจนถึง10ยกอันนี้นะคะ ลูกค้านิชาเข้าใจเนาะ ลูกค้าสามารถซื้อของนิชาได้แบ่งซื้อได้2ยก3ยก4ยก5ยก ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแบ่งซื้อได้หมดเลย นะคะสำหรับหน้า7นะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกแต่ความยาวตั้งแต่10ศอกขึ้นไปนะคะ ไปจนถึง15ศอกเนี่ยนิชาขอ 23,000นะคะ ลูกค้า ถ้าเลือกแต่ยาวแต่ว่าถ้าลูกค้าคละกันไป ช่วยสั้นนิชา6ศอกอะไรไปด้วยบ้างอันนี้เนี่ยนิชาก็จะขาย ยกเท่าเดิมคือ 22,000นะคะ ลูกค้า สมมติลูกค้าเอาแค่3ยกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราตัดสั้นไปบ้าง ยาวบ้างคละกันไป3ยกอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ก็ได้นะคะ สำหรับ ลูกค้าอยู่ ต่างจังหวัดเนี่ยคือนิชามีรถส่งนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าก็เสียค่าขนส่งเองนะคะ ลูกค้ารถส่งเรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น6ล้ออย่างนี้รถของนิชาเองนะคะ แล้วก็กระบะ นี่นะคะกระบะ คอกนี่นะคะ เรามีนะคะ รถส่งเรามีหมดนะคะ ลูกค้าคือลูกค้าแค่เสียค่า ขนส่งตามระยะทางของพื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะคะ แค่นั้นเองนะคะ ค่าขนส่งเราก็จะมีประมาณ 3,000 4,000 5,000 แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าพื้นที่แค่ กรุงเทพอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพชรบุรีอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเฉลี่ยกันไปหลายๆเจ้าก็จะตกอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 สำหรับค่าขนส่งนะคะ ลูกค้า สำหรับหน้า7ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะ ลูกค้าสวยๆไม้สวยมากนะคะ ไม้เต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม้จะเต็มเต็มอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆสวยแทบจะทุกแผ่นๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ไม้จะเต็มอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ยาวๆอย่างนี้ลูกค้าก็ ต้องการ กี่ยกลูกค้าโทรหานิชาได้ที่เบอร์ 0640071199 นิชาแบ่งขายนะคะ ไม่ได้ยัดเยียดที่ว่าคุณต้องซื้อทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย200,000 กว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะลูกค้าเนาะโอเค ตามนี้นะคะลูกค้าอยากได้ ชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า บ๊ายบายค่ะ